สวัสดีค่ะ คุณยายจูลี่มีสาระค่ะ วันนี้มาแบบไม่ให้ตั้งตัว มีใคร ออนไลน์อยู่บ้าง ทักทายกันค่ะ ทักทายกันค่ะ เดี๋ยวยายจูลี่เช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ามีใครอยู่บ้างเข้ามาทักทายสวัสดีกันค่ะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะยายจูลี่เช็คเสียงก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายค่ะ สวัสดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมาก ยายจูลี่เช็คเสียง อ่าโอเค เสียงใช้ได้นะคะ เสียงใช้ได้ โอเคค่ะ เห็นหรือยังว่ายายจูลี่ออกโปรโมชั่นอีกแล้ว จริงๆอ่ะ โปรข่าวคราวที่แล้วยายจูลี่บอกเลยว่าจะไม่โปรแล้วปีนี้ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยโปรเกือบทุกเดือน แล้วจะบอกเลยว่าโปรโมชั่นเนี่ยพอโปรโมชั่นแล้วยายจูลี่จะไม่ได้กำไรเลย จะไม่มีกำไรเลย นะ คืออย่างนี้ค่ะทำไมยายจูลี่ถึงไม่มีกำไร คือถ้าใคร เป็นแฟนคลับยายจูลี่มาตั้งแต่ต้น ก็จะรู้ว่ายายจูลี่เนี่ยทำผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อแบ่งปันกันเอาไปใช้ ไม่ได้คิดว่าจะเอามาทำเป็นธุรกิจแบบนี้ ทีนี้พอเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจใช่ไหมการตั้งราคา ยายจูลี่ก็คิดว่าเออเราทำเองขายเองเนาะไม่มีลูกจ้างไม่มีค่าเช่า ก็ตั้งราคาแบบนี้แหละเอานิดหน่อยก็พอขาย ทีนี้พอมันเป็นธุรกิจใหญ่โตใหญ่โตขึ้น แต่ราคาไม่ได้ปรับ ยายจูลี่มีลูกน้องค่ะมีพนักงานค่ะ เนาะพอมีพนักงานปุ๊บมันก็ต้องมีออฟฟิศเนาะที่ทำงานก็มีค่าจ้างมีค่าเช่า ใช่ไหม มันก็ต้องมีค่าระบบจัดการอีก แล้ว <laughs> ก็มีการ เยอะอะค่าใช้จ่ายมันเยอะแต่ขายราคาเดิม นี่กำกำไรที่ตั้งเอาไว้เนี่ยพอมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มกำไรมันก็ลดน้อยลง พอมาโปรอีกลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับยายจูลี่ไม่มีกำไรเลยก็ได้แต่ผลิตให้แฟนคลับใช้ อันนี้แหละมันคือปัญหาที่ว่าโอ้ไม่เอาละไม่โปรได้ไหมอ่ะไม่โปรแล้วก็ก็ขายให้ยายจูลี่ได้มีกำไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็ไม่น่าจะอยู่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าปีนี้เศรษฐกิจก็อย่างที่บอกเนาะยอดขายตกไหม ตกลงมานิดหน่อยค่ะแต่ยายจูลี่ก็ยังอยู่ได้เพราะว่าโปรโมชั่น ไอ้คำว่าอยู่ได้ก็คือขายของได้ค่ะ แต่ไม่มีกำไร เนาะก็ว่าจะไม่โปรแล้วแหละ ทีนี้ก็มี หลายๆคนเนาะก็เข้ามาบอกคุณยายนี่มันปีใหม่นะ หนูอยากซื้อของขวัญให้ตัวเอง บางคนก็บอกว่าหนูอยากซื้อของขวัญให้คุณแม่ให้คุณป้าให้คุณพี่ แล้วก็ไม่อยากไปซื้ออย่างอื่นที่มันไร้สาระคือถ้าซื้อน้ำมันสมุนไพรซื้อแชมพูของคุณยายจูลี่ซื้อเจลล้างหน้า คือเขาได้ใช้ของดีแน่นอน ทำยังไงล่ะ เนาะ ก็ต้องยอมกันเอา เอาอีกสักตั้งหนึ่งเนาะสิ้นปีเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันใหม่ตอน ปีใหม่เนาะแล้วค่อยคิดกันแล้วกันอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอาให้มันจบปีไปปีนี้เนาะ ปีที่แล้วก็พอมีกำไรบ้างแต่กำไร <laughs> พอปีนี้เนาะตั้งแต่เดือนกุมภาพอเริ่มโควิดมายอดขายมันก็ตกเนาะพอยอดขายตกยายจูลี่ก็โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่นมันก็อยู่ได้แบบไม่มีกำไร มันก็อยู่ได้มาถึงตอนนี้แหละค่ะ เนาะเพียงแต่ว่ามัน ทำการทำธุรกิจมันต้องมีกำไรไงไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ไง ใช่ไหม เออแต่ก็โอเคค่ะไหนๆจะสิ้นปีแล้วอ่ะก็ให้เป็นของขวัญโปรโมชั่นเป็นของขวัญให้แฟนคลับไปเลยแล้วกัน นะปีนี้ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะทีนี้ยายจูลี่ก็มีโปรใช่ไหม โปรที่คนถามหามากที่สุดก็คือโปรน้ำมันนี่แหละยายจูลี่ก็ออกโปรน้ำมันสมุนไพรไปนะสามขวดก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ทีนี้วันนี้ที่จะมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมาคุยเรื่องโปรโมชั่นน้ำมันว่ามันดียังไงเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วดูหน้ายายจูลี่สิ นี่ดีขึ้นอีกเห็นไหม นะดีขึ้นอ่ะ จากเมื่อสองปีที่แล้ว จนถึงเมื่อปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้ผิวหน้าดีขึ้นดีขึ้นเยอะ นะแล้วหน้าก็เรียว ทีนี้ยายจูลี่นะไม่เคยหยุดไม่เคยหยุดหาความรู้ส่องไปดู คลิปต่างประเทศมั่งญี่ปุ่นมั่งจีนมั่งฝรั่งบ้าง อันนี้ไปเจอคลิปนี้มา ไปเจอคลิปนี้มาเดี๋ยวยายจูลี่จะบอก คืออย่างนี้ค่ะไม่ได้คิดเองนะ คลิปอันนี้คือไปเห็นของต่างชาติมาเป็นของเว็บไซต์อะไรนะเว็บไซต์จดชื่อมา อะไรนะเนี่ยอะไรนะ คารินอโม เออ คารินอโม เป็นเว็บไซต์แล้วก็เขาน่าจะมี Facebook ด้วยเนาะแต่ยายจูลี่ดูในเว็บไซต์ค่ะคารินอโมใน Pinterest ก็มีแต่เป็น Pinterest ของอาภาษาอังกฤษนะ ยายจูลี่ไปเจอมา เขาแนะนำวิธีการนวดหน้าเพื่อให้มีกรอบหน้าเออเดี๋ยวนี้เนาะที่เวลาเราไปร้านร้าน เสริมสวยร้านศัลยกรรมเหมือนเนาะเขามีฉีดให้แบบกรอบหน้าคัดชัดคมเนาะแบบเอาหน้าแบบคมๆเลยอย่างเงี้ยอันนี้ไปเจอมานวดหน้ามาก็เลยจะมาแบ่งปันค่ะ เนาะเดี๋ยวจะมาแบ่งปันวิธีแล้วง่ายมากแล้วเขาทำหน้าเขาสวยมากเลยหน้าเขาแบบคม ชัดตึงเลยนี่ยายจูลี่ตึงอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ตรงเนี้ยกรอบหน้ามันชัดๆเนาะอ่ะเราสวัสดีกันก่อน เนาะรอรอแฟนคลับหลายๆคนเข้ามา เนาะโอเค อ่าสวัสดีแอปเปิลนี่รอโปรเด็ดเด็ด แรงๆอยู่ค่ะ เรียกว่าจะไปเยี่ยมน้องแอปเปิลสักทีไม่ได้ไปเลย ค่ะโปรทยอยออกมาเนาะวันนี้ก็เมื่อเช้าก็โปร โปรหนึ่งก็คือมีเซตเจลล้างหน้าโทนเนอร์มอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็ ครีมกันแดดอันนี้คือเซตหน้าแบบบำรุงทำความสะอาดบำรุงที่ปกติเราก็ใช้กันอยู่แล้วอันนี้ออกมาและเซตที่สองก็ออกมาก็คือน้ำมันสมุนไพรสามขวดจะเป็น ผิวแห้งหรือผิวมันหรือน้ำมันสมุนไพรหมักผมก็ได้สั่งรวมมาก็ได้นะคะสามขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เนาะ อ่าคุณ ทานทิพย์สวัสดีค่ะคุณทานทิพย์ดีใจวันนี้เจอคุณยาย ดีใจเหมือนกันค่ะเนาะอ่ะ เราไม่รอไปต่อดีกว่าใครยังไม่เข้ามาก็ให้เขาดูย้อนหลังเนาะ การนวดหน้า เชื่อยายจูลี่ ยายจูลี่เป็นคนนวดหน้ามานานแล้ว แล้วก็ตั้งแต่ นานแล้วเป็นคนชอบนวดหน้ามากเลยอะสมัยสาวๆมีเงินนะสมัยตอนนั้นก็ยังเข้าร้านสึกไปนอนให้เขานวดนวดนวด แต่มันก็ไม่เห็นไม่เห็นความแตกต่างนึกภาพออกปะ จะเป็นกัวซาก็ใช้มาแล้ว อะไรนะเขาเรียกอะไรที่ไปอะไรนะ ที่แบบเขาเรียกอะไรอะตบใช่ไหมตบกระดูกทุบอะเออทุบอะไปมาแล้วเจ็บมากไม่ได้อะไร เนาะกัวซานี้ก็ถลอกมาแล้วไม่ได้อะไร นะที่หน้ามาเรียวได้ขนาดนี้สวยได้ขนาดนี้เนี่ย ถ้วยซิลิโคนจริงๆใครถ้านวดแบบทุกวันนะไม่ต้องนานนวดแค่วันละ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น ขอให้นวดทุกวัน สามเดือน หกเดือนจะรู้เลยว่าหน้าคุณเปลี่ยนไป โครงหน้าคุณเปลี่ยนไปแน่นอนตรงย้วยๆตรงนี้หายแน่นอนไอ้ตรงที่มีย่นย่นตรงนี้นี่ตรงย่นย่นตรงนี้นี่หายแน่นอนนะเส้นวิตกจริตตรงเนี้ย ตื้นแน่นอน ร่องน้ำหมากที่มันลึกๆเนี่ยก็จะตื้นขึ้นแน่นอนหน้าเด็กแน่นอนคือใช้มาหลายอย่างแล้ว เห็นผลจริงๆภายในสามเดือนหกเดือนคือถ้วยซิลิโคน กับน้ำมันสมุนไพร ใครจะใช้ ผิวแห้งผิวมันก็แล้วแต่สภาพผิวนะโอเค แต่ถ้าใครผิวดีอยากใช้อยากใช้สูตรไหนก็ได้แต่ถ้าผิวแห้งเป็นฝ้าก็ให้ใช้สูตรสำหรับฝ้านะคะสูตรหนึ่งฉลากสีเทาถ้าใครเป็นสิวก็ให้ใช้สีชมพูเนาะแต่เรื่องเป็นสิวเนี่ยแหม <laughs> เนาะแอปเปิลเนาะเป็นสิวนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายเราคุยกันเรื่องฝ้าก่อนดีกว่าเนาะว่าเออฝ้าเนี่ยแน่นอนรับประกันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องสิวเนี่ยมันมันรักษาจากภายนอกไม่ได้ไง มันต้องใช้ความพยายามความอดทนมากมาก อ่ะเข้าเรื่องคือใช้ถ้วยซิลิโคนเนาะสำหรับให้หน้าเรียวลดริ้วรอยลดฝ้าใช้คู่กับน้ำมันสมุนไพร แต่วันนี้จะมาคุยเรื่องทำยังไงให้กรอบหน้าคมชัด วิธีแรกการนวดหน้าไม่ว่าจะนวดด้วยอะไรทั้งสิ้น ต้องทาน้ำมันค่ะ น้ำมันสมุนไพรต้องมีติดถ้าใครไม่ใช้น้ำมันสมุนไพรจะใช้น้ำมันมะพร้าวจะใช้น้ำมันมะกอกใช้น้ำมันมะรุมอะไรก็ได้แต่ต้องใช้น้ำมันค่ะ นะคะการนวดหน้าต้องมีน้ำมันค่ะไม่งั้นถลอก ผิวช้ำเจ็บ นะคะ อ่ะแต่วันนี้อะทาน้ำมันก่อนเลย นะทาน้ำมัน เพราะมันจะต้องหล่อลื่นค่ะบางคนก็ถามว่าถ้าไม่ใช้น้ำมันใช้เซรั่มได้ไหมใช้เซรั่มได้ แต่แป๊บเดียวไงเพราะเซรั่มมันจะซึมเข้าไปในผิวภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีแต่เราจะต้องนวดหน้ากันสองนาทีสามนาทีห้านาที แล้วพอเซรั่มมันซึมเข้าไปผิวก็แห้งมันก็ไม่หล่อลื่นมันก็เจ็บมันก็ถลอกครีมก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะน้ำมันค่ะ นะน้ำมันถ้าไม่อยากซื้อน้ำมันสมุนไพรก็ซื้อน้ำมันอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นน้ำมันที่มันเหมาะกับผิวก็แล้วกันแต่ทีนี้น้ำมันสมุนไพรของยายจูลี่เนี่ยมันมีสมุนไพร มันก็ช่วยให้หน้าใสออร่าลดลดริ้วรอยได้รักษาฝ้าได้ เนาะ โอเค อ่ะทีนี้ของฝรั่งเนี่ยเขาวันนี้ดูมาแล้วก็ฝึกทำมารอบรอบหนึ่งแล้วนะก่อนที่จะเอามาแชร์กันเนี่ยฝึกแล้วง่ายๆเลยค่ะทำมืออย่างนี้ แล้วก็อย่างเงี้ย ให้มันพอดีอย่างเงี้ยคางอย่างนี้นะให้มันกรอบหน้าช้อนกรอบหน้าเอาไว้อย่างเงี้ย อือหือนะ เสร็จแล้วปาดค่ะปาดขึ้นไป ปาดกรอบหน้าให้ชัดๆขึ้นมาตรงหู อ่า หนึ่งครั้งทำไม กรอบหน้าอย่างเงี้ย เอา เอาอะไรนะ สันมือให้มันพอดีคางอย่างนี้ ช้อนคางไว้อย่างเงี้ย นะ แล้วก็เลื่อนไปตามขอบหน้าอย่างนี้นะ อืม เห็นยังมันเริ่มหน้าเริ่มยกเริ่ม นะอ่ะ ทำอีกรอบนึง ให้ดูอีกรอบนึงนะแต่ว่าเวลาทำอ่ะต้องทำบ่อยๆทำทุกๆวันมันไม่ทำครั้งเดียวมันไม่เห็นผลหรอกมันต้องทำทุกโอ้ยนี่แป๊บเดียวหน้าเริ่มจะหน้าเริ่มจะ แบบ เห็นไหม มันเริ่มจะวีอ่ะมันน่าจะวีอ่ะเขาเรียกหน้าวีใช่ไหมแล้วเขาไปฉีดกันเขาไปทำอะไรกันนั่นแหละให้หน้าวีอ่ะอ่ะ เห็นไหม สันมือเนี่ย ลงไปพอดีคางช้อนคางไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ไปตามแนวกระดูกนี่เลยนะ อืม อย่างนี้แหละเดี๋ยวยายจูลี่ครอบผมใหม่ อย่างเงี้ย เขาทำแบบเนี้ยยายจูลี่ก็ทำตามเขาเฮ้ยมันมันดีว่ะมันดีจริงๆมันเหมือนแบบหน้าเราจะแบบวีขึ้นอ่ะเห็นป่ะนี่ทำสองทีเองอ่ะเอาใหม่ ทำหลายๆครั้งค่ะ เพราะอันเนี้ยมันมันไม่ถลอกมันไม่เจ็บ ทำเท่าไหร่ก็ได้ไงแล้วแต่เราขยันไอ้แต่ทำวันหนึ่งห้าสิบครั้งสมมุตินะแหม ขยันมากเลยทำยี่สิบสามสิบครั้ง แล้วก็ไปทำอีกทีเดือนหน้า มันคงไม่มีผลถูกปะ เราทำทุกวันวันละห้าครั้งสิบครั้งก็พอแต่ทำทุกๆวัน เนี่ยดูหน้ายายจูเล่เนี่ย นะ เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยไม่มีหรอกแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวตรงนี้มันมันใช้อันนี้ นะโอเคอีกรอบหนึ่งนะอยากจูลี่สาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะอ่ะ วางขึ้นไปอย่างเงี้ย ไปตาม ตามแนวกระดูกนี่เลยนะตามแนวสันนี่เลยนะ เขาทำอย่างนี้จริงๆ อืม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันก็เล็กลงนะแต่สักพักหนึ่งคือแรงโน้มถ่วงมันก็จะอาจจะ ถ้าใครเนื้อเยอะๆมันก็จะกลับมานิดนึงแต่ถ้าเราทำทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะถูกรีดให้ไปเข้ารูปที่เราอยากได้ไง เนาะเนี่ยแค่นี้เอง ทำบ่อยๆค่ะทำทุกวันวันหนึ่งสักห้าครั้งสิบครั้ง นะมันก็จะเห็นผลไงมันก็จะเห็นผล นะคือ เราก็ผิวสวยอย่างเดียวละอ่ะผิวสวยละใครที่ใช้ของยายจูลี่มาปีสองปีผิวเริ่มสวยละอ่ะเราทีนี้ก็มาเริ่มที่กรอบหน้ากันให้มันสวยขึ้นสวยขึ้นดีไหมนะดีใช่ไหมดีใช่ไหม อ่ะอ่ะบางคนก็ถามอุยตาย รักแร้ยายจูลี่ทำไมรักแร้ยายจูลี่ขาวสวยอ่ะ น้ำมันสมุนไพรนี่แหละค่ะ ทาเข้าไป นะทามันเข้าไปน้ำมันสมุนไพรเนี่ย เวลาเราทาหน้าเนาะทาหน้าแล้วเอาเหลือเหลือมันก็มีสองสามวิธียายจูลี่ก็ทาแขนทาจักแร้อะไรก็ว่าไป น้ำมันสมุนไพรค่ะจริงๆยายจูลี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนอกจากน้ำมันสมุนไพรเนี่ยเรื่องรักแร้เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องใช้อะไรเลยน้ำมันสมุนไพรอย่างเดียว อ่ะ อ่ะ ผมเสียทรงแล้วมันก็ต้อง ครอบไว้อย่างนี้มันถึงจะสวยโอเคทักทายกันอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ ทุกวันนี้ใช้ถ้วยซิลิโคนค่ะดีค่ะขอบคุณมากค่ะจริงๆใช้แล้วดีจริงๆค่ะใช้แล้วมันเห็นผลโดยเฉพาะเรื่องริ้วรอยหย่อนคล้อยเนี่ยยายจูลี่อย่างที่บอกแล้วค่ะยาใช้มาทุกวิถีทางและไม่ว่าจะนวดมือนวดอะไรนะกัวซา ไปอะไรทุบกระดูกอะไรก็ไปไปมาแล้วฝังเข็มก็ทำมาแล้วไม่มีหรอกเพียงแต่ไม่ไม่เคยฉีดไม่เคยทำศัลยกรรมแค่นั้นเองแต่เวลาไอ้ศาสตร์พวกนี้เวลาเขาบอกอันไหนดีอันไหนดียายจูลี่มาใช้มาหมดละ จริงๆมาจบอยู่ที่ถ้วยซิลิโคนเนี่ยจริงๆอ่ะ ไหนคุยกันต่อน้ำมันต้องแช่ตู้เย็นไหมคะไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องแช่เลยอ่าถ้าแช่ตู้เย็นแล้วมันจะเป็นไข เพราะอย่าลืมนะคะของยายจูลี่เป็น น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเจือปนน้ำมันเนี่ยเวลาไปเจอเย็นๆก็เป็นไขใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องค่ะแล้วของยายจูลี่เนี่ย ในน้ำมันสมุนไพรเนี่ยมีบอระเพ็ด มีสะเดา มี ย่านางบัวบกมีขมิ้น มีว่านนางคำทีนี้ตัวบอระเพ็ดกับสะเดาเนี่ยเขาเป็นตัวฆ่าเชื้ออยู่แล้วเขาเป็นตัว antibiotic อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อโรคจะเติบโตได้ยากมากยกเว้น น้ำเข้า แล้วจริงๆแล้วเชื้อโรคเนี่ย ก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เชื้อโรคเป็นสิ่งมีชีวิตถ้าไม่มีน้ำเขาเติบโตไม่ได้ เขาไม่สามารถเติบโตในน้ำมันได้ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นเพียงแต่ว่าถ้านานๆหนึ่งขวดเนี่ยควรจะใช้ให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน นะคะก็คือถ้าเปิดแล้วเนี่ยภายในหกเดือนถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยกลิ่นมันอาจจะเปลี่ยนได้ด้วยอากาศ นะอาจจะทำให้น้ำมันเปลี่ยนกลิ่นแต่คุณภาพก็ยังอยู่แต่จริงๆแล้วถ้าหนึ่งขวดหกเดือนนะไม่ต้องซื้อไปค่ะ มันจะไม่เห็นผลอะไรเลย เสียเงินเปล่า สี่ร้อยสี่สิบบาทซื้อไปใช้หกเดือน หกเดือนแล้วยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องซื้อไปค่ะไม่ต้องซื้อเพราะมันจะไม่เห็นผล นะอยากจะผิวสวยอุตส่าห์ซื้อไปอ่ะก็ใช้ให้มันหมดภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนยายจูลี่ใช้หนึ่งขวดเนี่ยยายจูลี่ใช้ประมาณสี่ สี่ สี่สัปดาห์ ก็คือแต่ยายจูลี่ใช้เยอะไงนวดหน้าทาคอทารักแร้ทาแขนอะไรอย่างเงี้ยแปรงฟันหยดใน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 ยาสีฟันแปรงฟัน เพื่อที่จะแบบป้องกันการเสียวฟันแล้วก็ทำให้ฟันขาว นะคะ ยายจูลี่ใช้น้ำมันสมุนไพรเยอะเพราะฉะนั้นยายจูลี่ก็หนึ่งขวดเนี่ยก็ประมาณสี่สัปดาห์แต่ถ้าใครใช้นวดหน้าอย่างเดียวก็จะน่าจะประมาณสักห้าสัปดาห์หกสัปดาห์ นะคะไม่น่าจะเกินสองเดือน ไม่น่าเกินสองเดือนต้องหมด คือถ้าหนึ่งขวดเกินสองเดือนเนี่ย เมื่อไหร่ฝ้ามันจะหายล่ะ เมื่อไหร่ผิวถึงจะสวยเมื่อไหร่ผิวมันถึงจะออร่าล่ะ ใช่ไหมทีนี้ถ้าคุณไม่ใช้น้ำมันก็แสดงว่าคุณไม่ได้นวดซิลิโคน เพราะถ้าคุณจะต้องนวดซิลิโคนคุณต้องใช้น้ำมันก็แสดงว่าคุณก็ไม่ได้นวดด้วยถ้วยซิลิโคนด้วย เพราะฉะนั้นหน้าคุณก็จะไม่เด้งริ้วรอยมันก็ไม่หายไป นะคะ คือเสียเงินแล้วอยากให้ได้ผลอยากให้เห็นผล นะคะยายจูลี่เนี่ยขนาดหน้าอย่างนี้ คือไม่ได้บอกว่าเป็นคนสวยนะยายจูลี่ไม่ได้เป็นคนสวยนะถ้าใครเคยไปตามเฟซแล้วเห็นตอนยายจูลี่สาวๆนะจะเห็นว่ายายจูลี่เป็นคนขี้เหร่มาก เป็นคนขี้เหร่ แต่เพราะว่าผิวดี หน้ามันเข้ารูปแล้วที่สำคัญสมัยเด็กสาวๆเนี่ยเป็นคนจมูกบี้ เพราะอะไรเพราะหน้ามันไม่เข้ารูปมันมีเนื้อตรงนี้มันมีเนื้อตรงนี้มันก็แบบเนื้อมันขึ้นมาอย่างนี้ก็ทำให้ดูเหมือนเป็นคนจมูกบี้ พอนวดด้วยถ้วยซิลิโคน นวดก็อย่างเงี้ย เนี่ย พอเนื้อตรงนี้มันยุบลงไปยุบลงไปไขมันส่วนเกินเอ่ย เนื้อส่วนเกินน้ำส่วนเกินอะไรเนี่ยมันถูกผลักออกไปแล้วหน้ามันก็ตรงเนี้ยมันก็ยุบลงใช่ไหมพอมันยุบลงปุ๊บมันก็โชว์ดั้งไงตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคนมีจมูกสมัยสาวๆเนี่ยเป็นคนไม่มีจมูกไม่มีดั้งค่ะตอนที่มาใช้ถ้วยซิลิโคนปีปีแรกอะแล้วไปเจอลูกพี่ลูกน้องเจอญาติกัน เขายังถามเลยว่าไปทำจมูกที่ไหนมาทำไมมันดูธรรมชาติ ไปทำจมูกมาเหรอทำหมอไหนทำไมมันดูธรรมชาติมาก ทั้งๆที่ไม่ได้ทำ จริงๆใครที่แบบไม่มีดั้งนะลองก่อนค่ะลองปรับรูปหน้าดูก่อนด้วยถ้วยซิลิโคนแล้วดั้งมันจะมาเองยายจูลี่เนี่ยดั้งมาพอดั้งมาดั้งตรงนี้ยุบโหนกตรงนี้ขึ้นตรงนี้หายไปหน้ามันก็วีสมัยสาวๆเป็นคนหน้าสี่เหลี่ยม เนาะหน้าเป็นคนหน้าสี่เหลี่ยม เนี่ยก็คือพอมัน ปรับให้มันได้รูป มันก็กลายเป็นดูดี นะผิวพรรณก็สวยผิวพรรณก็ดูดียายจูลี่ไม่ใช่คนสวยแต่ความที่ผิวพรรณมันดีขึ้นมันสวยขึ้นแล้วหน้ามันได้รูปขึ้นตอนนี้ก็กลายเป็นคนสวย ชมตัวเองนะไม่มีใครชมชมตัวเอง <laughs> โอเคสวัสดีค่ะคุณเอกพันธ์สวัสดีค่ะใช้ถ้วยซิลิโคน จะรู้ จะรู้ร้อนคะจะรู้เอาใหม่คุณทานทิพย์คุณทานทิพย์พิมพ์มาใหม่ค่ะ นะ หน้าดีอ๋อคุณทานทิพย์บอกว่าหน้าดีขึ้นค่ะไม่หย่อนค่ะใช่ยังกลับไทยไม่ได้เลยค่ะคุณทานทิพย์บอก <laughs> ยังค่ะยังค่ะถ้ามานี่ก็ต้องโดนสิบสี่วัน เนาะ ต้องโดนสิบสี่วันอย่ามาเลยค่ะเนาะเสียดายเวลาเนาะเด็กเกือบแล้วนี่วัคซีนมาแล้วนี่เขาเริ่มเริ่มเริ่มผลิตวัคซีนได้แล้วใจเย็นๆคุณทานทิพย์เดี๋ยวมาเมืองไทยเรามาเจอกันนะนัดกินข้าวกันนะ อ่าหน้าดีขึ้นค่ะไม่หย่อนค่ะโอเคสวัสดีคุณเอกพันธ์ใช้ถ้วยซิลิโคนจะรู้ใช่ ใช้ขวดหนึ่งเกือบสามเดือนเลยต้องเพิ่มปริมาณใช้เยอะขึ้นไม่ได้ให้ใช้ปริมาณเยอะขึ้นนะ ปริมาณเนี่ยไม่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 เกี่ยวเลยนะไม่ต้องใช้เยอะเอาแค่ให้มันทั่วหน้า ไม่ต้องเยิ้มค่ะคุณทานทิพย์ยายจูลี่ไม่ได้บอกว่าให้ใช้เยอะ แต่ให้ใช้ประจำ คือยายจูลี่ใช้ประมาณ สองสาม หยดเท่านั้นเองแต่ทำให้มันทั่วหน้าอ่ะสมมติว่ายายจูลี่ใช้ใช่ไหม อ่ะอันไหนรอบอีกรอบหนึ่งถ้าถ้าไม่หยดใส่มือนะยายจูลี่ก็จะหยดนิดนึงสอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกลี่ย ไม่ต้องใช้เยอะถ้าคุณคุณทานทิพย์ใช้ถึงสามเดือนคือถ้าเป็นคนหน้าเล็กก็ไม่แน่นะใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าคือสามเดือนก็ยังโอเคค่ะสามเดือนก็ยังโอเคคือในกรณีที่ทำทุกวันก็จะใช้ได้ประมาณ หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งแต่ถ้าทำสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งเป็นไปได้ค่ะแต่ สองสาม ครั้งก็ดีค่ะ สองสาม ครั้งก็ดีนะคะสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งก็จะได้ประมาณสามเดือนถูกต้องไม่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 น่าเกลียดไม่น่าเกลียดค่ะไม่น่าเกลียด นะคะ เนี่ย อ่ะลืมหรือยังเมื่อกี้เราเราเราทำหน้าวีแบบไหนลืมหรือยังอ่ะอย่างเงี้ย ไปค่ะเอาเอาเอาสันเนี่ยนะไปอย่างนี้นะ ขึ้นไปตรงหูไปตรงหูนะ เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วมาตรงหูนะอ่ะ ขึ้นมาตรงหูพอถึงตรงหูปุ๊บกระตุ้นน้ำเหลืองเลยค่ะกระตุ้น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  อืมอย่างนี้เลยไอ้ตรงเนี้ยไขมันตรงเนี้ยน้ำตรงนี้มันจะถูกผลักไปที่ต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองมันจะอยู่ตรงบริเวณหู อย่างนี้นะแล้วก็กระตุ้นเลยค่ะกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองขึ้นไป ยกขึ้น อืมอย่างนี้ ชอบมากเลย ชอบมากเลย ไปแอบส่องของต่างประเทศเขาบ่อย ยายจูลี่ชอบ <laughs> พอไปส่องแล้วเดี๋ยวเอามาแบ่งปันกันเนาะไปเจอเคล็ดลับอะไรอีกเราจะมาแบ่งปันกันนะนะโอเค อ่ะเรื่องโปรโมชั่นก็ตามกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีโปร ยายจูลี่ทำโปรอ่า เดี๋ยวก่อน โปรแรกก็สี่ชิ้นใช่ไหมเจลล้างหน้าโทนเนอร์มอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็ครีมกันแดด วันนี้อ่าเซตที่สองก็เป็นน้ำมันสมุนไพรสามขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท พรุ่งนี้ยายจูลี่ก็จะออกเซตก็โอเค คือคน ทุนน้อยซื้อเป็นของขวัญให้คุณแม่หรือว่าให้คุณพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยยายจูลี่ก็จะทำเซตประเภทอ่าครีมบำรุงกับ กับครีมกันแดด เนาะบางคนต้องการแค่นั้น นะหรือบางคนต้องการแค่เจลกับโทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวใจจูลี่พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้มามาตามเซตที่สามเซตที่สี่กันนะหรือบางคนก็อยากจะซื้อแบบเอาแต่ครีมบำรุงมอยส์เจอไรเซอร์ออร์แกนิก เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะเพราะเพราะว่าครีมเนี่ยดีมากนะคะใช้ได้กับทุกสภาพผิวก็จะซื้อแต่ครีมสามขวดให้ตัวเองหนึ่งให้คุณแม่หนึ่งให้คุณพี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามค่ะว่าจะมีมีโปรอันไหนบ้าง นะคะโอเค ยายจูลี่มาแชร์เรื่อง เดี๋ยวหน้าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมยายจูลี่นี่ขนาดยายจูลี่ทำสองรอบเองนะเมื่อตอนอ่านเพิ่งอ่านไปเมื่อตอนเพิ่งไปไปส่องเข้ามาเมื่อตอนเช้าแล้วก็ทำ แล้วนี่มาทำเนี่ยตอนเนี้ย ยายจูลี่ว่ามัน work ว่ะ ยายจูลี่ว่ามันต้อง work แน่ๆเลยอะถ้าเราทำทุกวันทุกวันนะ หน้ามันจะต้อง V แน่เลยอะชอบอะ หืมขอบคุณเลยอะขอบคุณเว็บไซต์คารินอมอ ไปเช็คดูได้ค่ะ K I อ่ะ K A R I N A M O R E ต้องให้เครดิตเขาเครดิตเขา นะยายจูลี่ไม่ได้คิดเองให้เครดิตเขาขอบคุณ ขอบคุณข้อมูลที่เขาให้มาแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไงยายจูลี่ก็ไปเอามาแล้วก็มาคือแปลมาแล้วทำความเข้าใจแล้วก็มาบอกต่อ เนาะ ดูกันคราวหน้าจะเจออะไรอีก สวัสดีค่ะ